ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่กูเหรอ
เออ เก่งแล้ว อ่ะเร็ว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 จกข้าวไปอุ่น ช่วยงานแม่ได้แล้ว
ตาไปนำเอาปลาครับ
ให้เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวไป ย่างอยู่บ่ เอ้ย
ให้เฮ็ดหยัง หึ
บ่ไปน้ำตาบ่
แล้วก็จะมาแล้วเนี่ย
มาเร็วเร็วลูกเร็วๆคนเก่ง
ตัวเจี๊ย ทำตัวเจี๊ย
อืมจกข้าวไปอุ่นก็เป็นเอามา ช่วยงานแม่ คนเก่งของแม่มันบ่ถือกติบข้าวปุ่นมันออกข้างนอก โคนิจิวะ เฮ้อ้ำ
อะไร อะไรนะ
เฮ้ยอย่าเลีย ขี้เดียจอี อังกูกำลังเฮ็ดหยังนี่ลูก ฮะ
แม่ไม่เลยไม่เลยมันเลิกทำแม่
ว้าย
เขาเลิกทำแม่
แม่ เอาเร็วเร็วเร็ว เอาไปอุ่นได้ป่ะนี่เปิดแก๊ส โอ้ยอย่าเลีย คุณ โอ้ยคนเก่งคนเก่งจะเสร็จแล้ว ช่วยงานแม่ได้แล้วด้วยโตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
ตากูนะหมูกูตามังหมู
แม่บอกว่าจังไหนให้เว้าเป็นภาษาคน
ไม่ใช่หมูกุดเหรอ อามากีอยากกินอยากกิน
ขี้ไล่ว่าซั่น ถ่ายคลิป
ได้แล้วมาเข้ากันแล้วแม่
เดี๋ยวเราจะหมดแล้วแล้วแล้วใกล้จะหมดแล้ว โอ้ยใส่ที่เดียวกัน คนเก่งของแม่ด้วยเลย
ทีวี ฟ้าดียศยิงไม้จุด นกแก้วพูดแม่
มาแก้วพูดว่าอะไร
อ่ะสมัครทีวีอ่ะไม่ว่าเลยพูด ไม่พูดแบบนี้แม่
จริงเหรอลูก พูดจริงเหรอ อุ้ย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 
วัน
ตีนทิพเขาสิแตกอย่าเฮ็ดจังซั่น
เฮ้ยจะทำไงแล้ว
เก่งมากค่ะ
พูดเดียวเอง
คนเก่งของแม่
ดุย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันภูมิใจจังเลย ลูกช่วยงานได้แล้วด้วย
ก็จะเต็มแล้วอันนี้ยังไม่ หมดแล้ว ไม่หมดแล้วครับ
ไหนลูก
เนี่ย
โชว์สิ เย้เก่งมากเยี่ยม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 
อันนี้ไม่หมด เหลือตรงขอบหรือซื้อ
สุดยอด
ซื้อตรงขอบมา
ครับเก่งที่สุดเลย
แม่อะไรกัน